มันอยู่โซนกลางหมดเลยแบ็คโอ้โหไปแล้วหนึ่ง มึงมามึงมามึงสู้ควันกูได้ไหม มึงสู้ได้ไหม มึงสู้ได้ไหม มึงมานั่งอะไรตรงนี้ <laughs> กูบอกแล้วมึงสู้อะไรหรือเปล่านี่คือ Smoker King กูคือ Smoker King ว้า นี่ของจริงเขาต้องมีบ้อง <laughs> ไม่ได้เดิน
รีบไปอะไรหนักนะ
เออไปดูเอฟบอกแบ็คเปิดไมค์มา
ว่า
ทำไมวะ
แต่ไกลเลย
แพ้แน่
เออฮะแพ้แน่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เล่นกูแพ้ละ
ก็รู้ว่าว่าแพ้อะ
กูกูแพ้ละ
เดี๋ยวรอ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 ฟังด้วย
ไม่มาเปิดโคโน่
ว่ามันมีโคโน่
กระโดดเข้ามาเดเวน
เอาวะ
มาขึ้นบนบ้าน
โอ้ยพายุแม่งเข้าบ้านมาแล้ว <laughs> แต่สอง
แตก โอ้ยเหี้ยพายุบึงเนี่ยเหี้ยพายุไต้ฝุ่นทอร์นาโดหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ควันมันแป๊บไอ้สัตว์ไม่ไหวเออกูชนะเลย
ง่ายโง่
อ่ะไอ้เหี้ยดาวโง่เฉยไอ้สัตว์เอ้ย
ว่า
เต้นไก่ใส่แป๊บเต้นไก่ใส่แป๊บเต้นไก่ใส่แป๊บนี่นี่เต้นไก่ใส่แม่ง
ไม่ได้พูดอะไร
ไก่เหี้ยเลยฮะ
กูจะ เย็ดเย็ดเอาว่ะไก่เหี้ยอะไรอะ
ด่าทำไม
เยี่ยมสุดๆไปเลย
มันวิ่งหาตัวหมดเลยอะ
โอ้โห
ดาวหนึ่งแบ็คดาวหนึ่งเชี่ยพี่โดนได้อยู่ได้อยู่เต็มดาวไปแล้วดาวเจ็บเจ็บเจ็บอยู่เจ็บ
โอ้โหมันมาเพียบเลย
มึงชูพี่ไม่ได้แน่ๆมันมาแล้วแบ็คแบ็คมาแล้ว เชี่ย
เออ ตาย
เฮ้ยกูไม่สนใจซ้ำศพทีมนะกูสนใจทีมตัวเองตอนนี้
ไม่สนใจไม่สนใจเลยตอนกูสนใจทีมตัวเองอยู่ตอนนั้น
โดนตาม
นาทีมนอกวงคือบ้านกู
ตัวเพื่อนก็โดนตามศพอ่ะ
เพื่อนคนเนี้ยเหรอ
ไม่เพื่อนผู้ชายอ่ะ
อะไร
เออก็เป็นผู้ชายไปละ
ฮะ
มันบอกผมมาโดนซ้ำศพ
แค่ได้ทำโซ่บอ
อ๋อ กูนึกว่ามันบอกว่าเราซ้ำศพอะไรอย่างเงี้ย
มาโดนซ้ำศพ
น่าน่ะจะกดหัวใจให้อ่ะดิ
ใครกด
อ่ะเดี๋ยวกูกดหัวใจให้แล้วกันนะเดี๋ยวตาหน้ากดหัวใจให้
เห็นว่าว้าอยู่เมื่อกี้
เอ้ยมันเถียงกันเรื่องหัวใจว่ะไอ้แบ็คแบ็คน่าจะมีประเด็นได้อยู่
เห็นว่าว้าอยู่
เอาเอางี้ก่อนมึงเดินไปมึงวิ่งไป
เดี๋ยวผมมา
ส่งหัวใจส่งหัวใจเลยส่งหัวใจเลยแบ็คส่งหัวใจ
เนี่ย
เฮ้ย
โอ้
ดีมากส่งหัวใจอีกส่งหัวใจอีกส่งหัวใจอีก เย้
บอกเขาไม่เล่นแล้วนะ
ไอ้อย่าเพิ่งออกเกมดิ
กดออกแล้วนะ
ออกก็ดีออกก็ดี
แค่ทำเนี่ยเป็นอย่างนี้จริง
แบบว่ามึงลองเปิดเปิดไมค์แล้วปลอมเสียงแล้วบอกรักนะครับดิ
รักนะครับ
รักใครก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยมันมันมันเบอร์อะไรมันเบอร์อะไรวะเบอร์หนึ่ง
เบอร์เบอร์หนึ่งป่ะวะที่ติการที่ติการเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
รักเบอร์หนึ่งครับ รักเบอร์หนึ่งมากๆ
ไอ้แบ็คจีบสาวเอฟอ่ะ ไอ้เราเยี่ยมแล้วแบ็คไอ้เราเยี่ยมแล้ว
ไม่ต้องห่วงครับแต่ผมไปป้องครับเบอร์หนึ่ง
แบ็คว่ามึงไม่ต้องพูดแล้วหลังจากนี้นี่คือมึงส่งหัวใจส่งหัวใจเลยส่งหัวใจเลย
โอเคโอเค ให้ ถอใจเอาใจโอเคโอเคไปดึง
เอ อกูตัวผู้หญิงเว้ยมันมันเลยแบบส่งหัวใจแล้วไม่คือเว้ย
มึงเป็นอะไรของมึงไปไกลๆท่านไป
เย็ดเย็ดเย็ด
นี่พรอีกแล้ว
สาวเอฟว่ะเอฟว่ะปฏิเสธรักว่ะ
หมดอีกแล้ว F F B F F D F F อุ้ยสาว
ไปไกลๆ ไป
F F อุ้ย
สมเพศนี่
อยากได้อีกดอกนี่
เย้ เย้สมเพชโอ้ย
เออสมเวทว่ะ
ไอ้นี่ออกเกมแล้ว เรียบร้อยเงียบคู่
ไอ้นั่นคนเงียบ <laughs> ไอ้นี่เงียบตามไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังบอกตัวเองที่รักที่รักไอ้เหี้ยแม่งออกไปเลย <laughs> แตกแยก เย่
ก็ครัวแตกแยกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยส่งส่งหัวใจในเกมเว้ย ส่งหัวใจในเกมเว้ย
แต่ว่าจะในเกมปุ๊บ ก็ออกเกมแล้วนะ
เลิกเลิกกันหรือว่าแตกแยกหรือผิดใจกันหรือเหี้ยไม่รู้กูเรื่องของมึงอะไอ้สัตว์
เออก็ได้ตัวที่ทำให้มึงจัง
ฉันน่ะฉันก็เป็นให้ได้เลยคนดังอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
เหี้ยเออไม่น่าเจอมึงเลยไอ้เหี้ย
ก็เป็นคนไทยมึงอ่ะเป็นคนไทยให้ได้ก่อน
เออ
อะไรมันเป็นอะไรเนี่ย
มึง มึงยังเหยียดอยู่เลยเนี่ยมึงจะเป็นคนดังในมันไงวะเนี่ย
ใช่ มึงเป็นคนต่างดาว
อ้าวอ้าวอ้าว คือพัก
เอ้ย
ต่อยก็ไม่ได้เฮีย
ขนาดคำว่าซ้ำศพมันยังเขียนผิดอ่ะ
ซ้ำ <laughs> ซ้ำซ้ำศพ <laughs> อีกสักพักหนึ่งกูอ่านไปอ่านมาเป็นส้มศพแล้วมั้งไงเฮีย
ตรงบ้านเราพี่บ้านเราบ้านเราบ้านเราพี่
โอ๊ย โอ๊ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยไม่มีไม่มีไม่มี
โคโน่โคโน่ได้ป่ะโคโน่ ชุบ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 ได้ชุบได้ชุบชุบ
ไอ้วอไม่มีไอ้วอก็ไม่มี สายยิงแบ็คสายยิงโอ้ย
ชุบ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 เออไปได้ได้มาเรียบร้อยโอ้ย
ไอ้แป้งขอยาหน่อยดิ
เอาว่าเอาไอ้
ไอ้เหี้ยกูปิดลำโพงแล้วไอ้เวน
แม่งเสียงดังชิบหายเลยเพื่อนว้า ไอ้เหี้ย ใบพวกเป็นไอ้เหี้ยใบพวกมึงเป็นอะไรดิเฮ้ยเบกเสียบหูชิบหายเลยสัตว์กูไม่มีสมาธิเลยไอ้เหี้ยพอจะเงียบก็เงียบ
บงปลงเปล่งปลงพลังพลังเปล่ง ฉันน่ะจะต้องเป็นให้ได้เลยราชาหล่อเท่น่ะไม่ใช่ดิราชาโจรสลัด
ปิดลำโพงไง
ราชาหล่อเท่งานพี่อาร์มใช่ แต่ก่อนนะกูอ้วนมากอ้วนแบบ
เกมเป็นนักว่ามีคนเหยียดเกมอยู่เลยอะ
มันเป็นอีหยังของมันน่ะน้องๆมันเป็นอีหยังของมันน่ะ
ก็หล่อเท่
กูงงไปหมดเลยไอ้เหี้ยกูยืนนิ่งเลยกูหลอนเลยอ่ะ
ไม่มีวะ ก็จีก็จีเขียว
อยู่อยู่ในนั้นแหละเจ็บมาก
เอ้ยก็จีเขียวเออสวยสวยสวยแล้วก็แล้วก็โดนยิงหัวแตกนะ
เย้ๆเขาสวมหัวเขาสวมหัว
เพราะไม่มีใครโคบเราเลย
ก็กูอยู่ข้างหลังมึงแต่มึงไม่ดาวใครจะชุบมึงได้วะ
ขอเก็บหมดเลยละกัน
แบกเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว สวยแบกดิ
สวยตัวเดียวอย่าไปหยองเออมันต้องอย่างนี้
ใช่ต้องอย่างนี้มึงอ่ะไปไหนอีมึงตาย มึงอ่ะตายไอ้สัส
มันต้องอย่างนี้ไม่ใช่แบบกูลีอย่างนี้ป่ะพี่
ช่วงนี้เล่นไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
โอ้โอ้ เย้
เอ๊ะ
เล่นไม่เคยขึ้นเลยเย
เล่นไม่ค่อยเป็น้
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
ทีมกูไม่งโคตรโหดเลยเว้ย
ไปตุ่นวะเออสวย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 ทำดีทำดีทำดี
กูเจ็บสัตว์แบ็คข้างบนอ่ะเลือดเหลือหนึ่งแน่ๆกูยิงไปร้อยหกสิบแปดแล้วก็เข้าไปอีกสิบแปดสองนัด
โอเคก็บวกกันเอาดิ
เดี๋ยวขอเปิดเครื่องคิดเลขแป๊บนึง
ร้อยหกสิบแปดมันก็ร้อยแปดสิบแปดมันก็สองร้อยแล้วนี่
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงดิ
สองร้อยกว่าแล้วนี่
เท่าไหร่นะเมื่อกี้ไอ้
ร้อยหกสิบแปดบวกสิบแปดบวกสิบแปด
บวกสิบแปดบวกสิบแปดเท่ากับเอ้ยสองร้อยสี่แล้วโกงกูปะเนี่ยกูโดนโกงแล้วไอ้สัตว์กูโดนโกงแล้วควรตายแล้วเมื่อกี้อ่ะโอ้โหกูควงความยุติธรรมด่วนเลยแปะเนี่ยต้องอย่างนี้ต้องนัดเดียวล่วง
เฮ้ย
ดาวอีกหนึ่งเฮ้
เฮ้ย
<laughs> เอาเฮ้ยเลยเพื่อน
ย เอาตายอีกแล้ว
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะเพื่อน
ตายอีกแล้ว
โอ้โห นี่เนาะ
แตกอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
อยู่คนเดียว
แล้วบอกจะเป็นราชาหล่อเทราชาสตลัดเหี้ยอะไรมันไม่รู้ ความฝันมึงนี่ยิ่งใหญ่มากเลยเพื่อนไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าวะเนี่ย
ความฝันมันยิ่งใหญ่ เฮ้ยได้อยู่แล้วแต่มันตั้งใจนะแต่แต่มึงต้องออก
เดี๋ยว ให้กำลังใจให้กำลังใจมัน
มึงมึงต้อง
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
ต้องออกจากไปโดนเอฟก่อนเพื่อน
ให้กำลังใจมัน มันจะด่ามันจะด่าไอ้เอาเอา
เฮ้ยมึงเป็นไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นไรกันอ่ะ เอาเข้าไปไอ้พวกกระจอก
เย้พวกกระจอก
เยี่ยม
พวกกระจอกนะพวกกระจอกนะดูสกอร์ดูสกอร์นะ
เฮ้ยมึงกระจอกนะ
อะไรนะเนี่ยอะไรเนี่ยพวกสองคิวอะไรเนี่ยงงนะ
สองสองหน้าสองสองหน้าตรงนี้เจ็บตรงนี้เจ็บน่าจะมียาปะ
เจ็บมากแบ็คตรงนี้เจ็บมากนัดเดียวเลยแบบเต็มเต็มอ่ะ
เออน่าจะเจ็บ เรื่องไงเพื่อน เพื่อนเอาเพื่อน
อ้าวเหลือมันคนเดียวแล้วเหลือมันคนเดียวแล้วเหลือมันคนเดียวแล้ว เหลือมันคนเดียวแล้วไอ้ไอ้ที่แอ๊กแอ๊กอ่ะนั่นแหละ
ว่าเอ๊ะ พวกกระจอก
พวกกระจอกไหนกูรอดูคนเก่งนะดิขอดูคนเก่งดิ
เฮ้ย เรา เรา พวกเราพวกกระจอกเลยพี่ต้องต้องดูต้องดูมหาเทพต้องดูมหาเทพ
เออเขาดูคิดคู่ด้วยโกงเขาด้วยนะเอ้ยเขาชุบกันวะเป็นไง
เป็นไง ต้องดูมหาเทพเนี่ยต้องต้องยิงให้ต้องยิงให้รู้ด้วยว่าอยู่ตรงนี้เออมหาเทพตั้งตั้งครับตั้งระเบิดเวลาครับ
มหาเทพเอาเลยครับผมเอาเลยครับเย็ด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  ระเบิดโดนตัวเองล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโดกุนโดกุนมาโดนเฮ้ยเย้โอ้ยิงยิงเฮ้ย
เย็ดเย็ดเย็ดโดนโบกอ่ะโดนโบนะ แอ๊กเย็ดเย็ดเย็ด
เอ้ โอ้พวกกระจอก
เย็ด ต้องแอคแล้วต้องแอคแล้วพูดอะไรหน่อยดิพี่โอ้ย
เฮ้ยกดเอา
บอกเพื่อนพวกกระจอก
เออกระจอกเราเราไม่ได้
ใครมันเอ็ม วีพีวะเนี่ยเฮ้ยทีมกูดีกว่า
เราเป็นได้พวกกระจอกอะพี่ เราไม่ได้พวกกระจอกว่ะเอ้าทำไมกูได้
เอ้ย
เอ็ม วี พี วะเนี่ยกูกระจอกกูไม่เอา
เฮ้ยหลังท้ายตารางเปล่าเนี่ยใครมันอยู่ในท้ายตารางเนี่ยโอ้ตายแล้ว damage คนละสองพันกับไอ้แบ็กอะมันอะคนละพันกับเพื่อนมันอะ